ถามว่าขายดีไหมลูกค้าก็ถามหา มีเข้ามาประมาณ 30 ถุง ถ้าเป็นกิโลก็ประมาณ 300 โลค่ะ ขายก็หมดแล้วเหลือเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพยอมกลองลาค่ะ หรือเจยอมหรือพี่เขียด เป็นแม่ค้าขายผักอยู่ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ขายแตงในตลาดศรีเมืองนี่ถ้าขายจริงๆก็ ประมาณ 22 ปีละ แต่ว่าที่เราวิ่งเองเราวิ่งเองเราวิ่งมาขายเองเป็นเท่าแก่เองก็ น่าจะอยู่ประมาณ 15 ปี ปกติที่เอาแตงเข้ามาขายทุกวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 500-600 โล แต่ว่าบางช่วงที่ผักเยอะ ก็เอาเข้ามาเป็นตันอะแต่ว่าบางช่วงที่มันน้อยก็ 200-300 โล แล้วแต่ช่วงที่คนไร่ทำลูกไร่ทำของได้ทำของเสียก็แล้วแต่สภาพอากาศด้วย เบลล่าก็ ลูกค้าก็ชอบนะ เพราะว่าพันธุ์แบบลูกเขาก็ยาวเกินลูกเขาก็พอดี แล้วก็วันนี้ก็ ถามว่าขายดีไหมลูกค้าก็ถามหาลูกค้าประจำก็ยังถามกลับมาถามหาเบลล่าว่าอ้าวแตง เบลล่าหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยก็มาแค่30 ถุงเนาะแค่300 โลก็ขายแค่ 2-3 เจ้าก็หมดแล้วมาถึงตลาดก็ประมาณ 11 โมง ค่ะประมาณบ่าย 3ค่ะก็กลับบ้านได้ละวันไหนขายดีก็ประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้กลับบ้านแล้ว ถ้าเราเทียบกับพันธุ์อื่นคือพันธุ์อื่นอาจจะดกแต่ว่าเบลล่าเขาก็ดกแล้วก็เขาก็ แตงดีแตงสวยอะมันได้ผลผลิตที่เยอะ นี่คือจุดเด่นของเขาแล้วก็รูปทรงกระบอกรูปทรงหัวท้ายที่มันตรงกันมันกระจิบ แตงกระจิบแตงเสียมันค่อนข้างน้อย ชอบเบลล่าที่เขาขายคล่องขายไวตรงพอเอาของเขาลงมาปุ๊บลูกค้าเห็นลูกค้าก็บอกเอาตัวนี้ตัวนี้นะคือบนรถก็มีแตงหลายหลายพันนะคะแต่ว่าเบลล่าก็จะขายคล่องกว่า ขายได้ไวกว่าตลาดเขากว้างแบบเข้าลงใต้ก็ได้ขายตามตลาดนัดก็ได้หรือจะเข้าตลาดกรุงเทพก็ได้ขายเข้า นครถมไปตลาดนครถมหรือจะลงแถว ชุมพรแถวเพชรบุรีก็ได้ค่ะมันตลาดก็ไปได้หลายที่ ก็อยากบอกว่าสำหรับพันธุ์เบลล่าของเจียไตนะคะอยากบอกว่าถ้าเกิดใครอยากทดลองตัวนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่อยากจะให้ทดลองเพราะมันขายง่ายขายดีและขายคล่องค่ะค่ะอันนี้การันตีจากคนที่ปลูกเองขายเองและสำหรับคนที่กำลังจะปลูก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ดีค่ะ